ช่วงเวลาแห่งความบันเทิงต่อไปนี้ คณะเกศทิพย์ขอเสนอ ละครที่ว่าด้วยอดีตชาติกับชาติปัจจุบัน ที่ผูกพันกัน ด้วยคำมั่นสัญญารัก จากบทประพันธ์ของวรางค์ รักของเธอไม่สมหวัง ทั้งที่ทั้งคู่ ก็ให้คำมั่นสัญญาอย่างมุ่งมั่นเมื่อเขามาเกิดใหม่ด้วยจิตที่ยึดติดอยู่กับความรักอันมุ่งมั่นเธอถึงได้ตามมาในชาตินี้แต่ด้วยที่เธอถูกพันธนาการด้วยคำสาปของปู่มรดกภูตที่เธอสืบทอดอยู่นั้นจะยังสามารถทำให้เธอได้แต่งงานกันในชาตินี้หรือไม่คณะเกศทิพย์ขอเชิญท่านฟังมรดกภูต
ผีเจ้าจันดารากับเจ้าจันดาราที่เป็นเจ้าหญิงนิทราก็คือคนคนเดียวกันนี่นา
ไม่รู้ละวิว่ามันไม่น่าจะเป็นคนคนเดียวกันหรอกแม่ ผีเจ้าจันดาราก็คือผีส่วนจันดาราที่เป็นเจ้าหญิงนิทราเป็นคนแท้ๆนะแม่ ผีเข้าสิงคนก็ต้องเป็นผี แล้วพี่ยุกยอมแต่งงานกับจันดาราที่เป็นเจ้าหญิงนิทรานั่นก็หมายความว่า พี่ยุกก็อยู่กับผีเจ้าจันดารา เพราะดวงวิญญาณที่อยู่กับเจ้าจันดาราก็คือผีเจ้าจันดาราถูกต้องไหมแม่
อืม
พี่ยุกอยู่กับผี ก็ต้องโดนผีเอาตายสิแม่ แม่เคยได้ยินไหมคนที่อยู่กับผีนอนกับผีนานๆวันเข้าน่ะจะต้องผอมแห้งแรงน้อยตัวซีดเหมือนไม่มีเลือดพี่ยุกอ่ะจะต้องกลายเป็นคนอย่างนั้นแน่นอนเลยค่ะแม่
ไม่มั้ง
แม่ไม่คิดว่ามันจะเป็นอย่างนั้นหรือไงคะ
เอานะ แม่ลองคุยเรื่องนี้กับพ่อของเราก่อนก็แล้วกันนะ
แม่ต้องช่วยพ่อนะฮะพี่ยุกเรื่องนี้ให้ได้นะคะ พี่ไม่อยากไปเผาผีพี่ยุกตอนเขายังหนุ่มยังแน่นอยู่อะค่ะ
อย่าเพิ่งคิดมากสิ
เรื่องมันมาถึงขนาดนี้ ไม่คิดไม่ได้แล้วล่ะแม่ ให้พ่อห้ามพี่ยุกก่อนที่พี่ยุกอะจะสีซอสามสายนั่นนะคะ
แม่จะคุยกับพ่อเรา
อย่าช้านะคะพ่อกลับมาแม่ต้องรีบคุยเลยนะคะ
จ้า
ดีค่ะแม่อย่าลืมนะ
เอ อไม่ลืมหรอก
งั้นแค่นี้ก่อนนะแม่
จ้ะ
หวัดดีค่ะแม่
ดาว่าพี่ยุกอ่ะกำลังอยู่ในอันตรายแล้วนะแม่
คิดเหมือนพี่เราหรือไง
ค่ะพี่ยุกอ่ะกำลังเล่นอยู่กับผีขนาดกับคน ยังมีสิทธิ์โดนหลอกเอาง่ายๆเลยนี่เล่นกับผี คิดเหรอว่าผีจะไม่เอาพี่ยุกตายน่ะผีกับคนน่ะจะอยู่ด้วยกันได้ยังไงคะแม่ว่าไหม
เอานะ มันคงไม่เลวร้ายอะไรหรอกนะ
แม่อย่าชะล่าใจนะคะนี่ไม่ใช่เล่นละครนะคะแต่มันเป็นชีวิตจริงนะแม่
รู้แล้วนะ ยังไงแม่ก็จะคุยกับพ่อเราก็แล้วกัน
แม่ต้องพูดกับพ่อเตือนสติพี่ยุกให้ได้นะคะ ความจริงอ่ะพ่อไม่น่าคืนซอสามสายนั่นให้พี่ยุกไปเลยค่ะ
นี่ ดาลืมไปแล้วหรือไงว่า เจ้าจันดารากับยุคในอดีตชาติเคยรักกันมาก่อนนะ
แม่แน่ใจเหรอว่ามันเป็นเรื่องจริง
แล้วคิดว่าผีมันโกหกหรือไง
ดาไม่รู้ค่ะตอนนี้ดางงไปหมดแล้ว ผีเจ้าจันดาราอาจจะหลอกพี่ยุกก็ได้ เขาอาจจะกำลังอยากมีใครสักคนหนึ่ง ก็เลยกุเรื่องขึ้นมาเพื่อหลอกเอาพี่ยุกไป ทีเนี้ยเขาก็จะเอาชีวิตพี่ยุกไปจริงๆเลยก็ได้นะแม่
อุ้ยอย่าคิดมากเลยนะ
ดาว่าแม่ให้พ่อน่ะไปหาหมอผีเก่งๆมาปราบผีเจ้าจันดาราดีกว่านะคะ
หาหมอผีนะเหรอ
ค่ะ
อุ้ย นี่อย่าพูดไปเชียวนะ
ทำไมล่ะแม่
เดี๋ยวเจ้าจันดารามาได้ยินที่เราพูดแล้วก็ เขาเอาเราตายแน่ๆไม่ได้
คือว่าดาเป็นห่วงพี่ยุกนี่แม่
อย่าพูดอีกนะรู้ไหม แม่เข้าใจ ใครๆก็ห่วงเหมือนกันแต่เราจะทำยังไง เกิดพี่ยุของเราเขาไม่ยอมหยุดเรื่องนี้ เขามีใจอยากช่วยเจ้าจันดารา เขาอาจจะอยากอยู่กับเจ้าจันดาราก็ได้ใครจะไปรู้
เป็นไปได้เหรอคะ
อ้าว ถ้าเขาสองคนเคยรักกัน บางทีการได้หวนกลับมาเจอกันแค่มองตากันก็เข้าใจแล้วว่าอะไรเป็นอะไรก็ได้นะ
ขนาดนั้นเลยเหรอแม่
ลองคนเคยรักกันในชาติที่แล้ว มาชาตินี้เจอกันก็มีใจต่อกันแล้วล่ะ
หรอคะ อะไรจะขนาดนั้นคะแม่
เรื่องอย่างนี้น่ะไม่เจอกับตัวไม่มีวันเข้าใจหรอก แต่ถ้าเจอกับตัวเองแล้วก็จะต้องร้องอ๋อว่าเป็นอย่างนี้นี่เอง
เสียงรถพ่อค่ะ เดี๋ยวพ่อเข้ามาน่ะแม่คุยเรื่องนี้เลยนะคะปล่อยเอาไว้ไม่ได้แล้วดาเป็นห่วงพี่ยุก
รู้แล้วนะ เอา นี่เราเข้าไปช่วยเอาผักสะเด็ดน้ำหน่อยไป
ค่ะแม่
แต่ว่าพี่ลองโทรหายุกหน่อยสิคะ ตอนนี้ใครๆก็เป็นห่วงยุกกลัวยุกจะเป็นอะไรไปค่ะ
แม่แป๋วคิดว่าเจ้าจันดาราเนี่ย จะมาเอาชีวิตของตายุกหรือไง
แต่ว่าแม่วิกับแม่ดาพูดก็น่าคิดอยู่นะ ใครจะไปรู้ว่าเจ้าจันดาราคิดอะไรยังไงกับยุกกันแน่ บอกว่ารักแต่ยุกอย่างนั้นอย่างนี้ แต่อาจจะกำลังแค้นแต่ยุกอยู่แล้วหมายจะมาเอาชีวิตแต่ยุกก็ได้ พี่จำได้หรือเปล่าว่า เจ้าจันดาราฆ่าตัวตายเพราะใคร
เพราะตายุก ไม่ใช่สิ ต้องพูดว่าเพราะเจ้านายน้อยถึงจะถูกต้อง
ถ้าหากว่าเจ้านายน้อยคือตายุกในชาตินี้ นั่นก็อาจจะทำให้เจ้าจันดาราต้องการมาแก้แค้นเอาชีวิตตายุกที่เคยเป็นเจ้านายน้อยแล้วทำให้นางเสียใจจนฆ่าตัวตายนะพี่ ลองโทรไปดูสิพี่
ให้โทรเดี๋ยวนี้เลยเหรอ
ค่ะพูดให้ตายุกเปลี่ยนใจให้ได้ด้วยนะ
จะพยายามก็แล้วกันนะ
ดีค่ะ
ไหนมือถือฉันอยู่ไหนอะ เอาวางไว้ที่ไหนแล้วเนี่ย
ก็วางอยู่บนโต๊ะกลมนั่นแหละค่ะพี่
อ๋อเห็นแล้วจ้ะ
ให้แป๋วเดินไปหยิบให้ไหม
ไม่ต้องอะเดี๋ยวเดินบีบเองนะ
ค่ะ
ฮัลโหล
ครับลุง
เป็นไงเราอะ
สบายดีฮะ ลุงอยู่ไหนฮะ
อยู่บ้าน อ๋อ ลุงจะคุยเรื่องเจ้าจันดาราสักหน่อยนะสะดวกคุยหรือเปล่า
ครับสะดวกครับ
รู้ไหมทุกคนเป็นห่วงเรื่องของเรานะ
รู้ครับลุง
นี่เรายังไม่ได้สีซอสามสายนั่นใช่ไหม
ยังครับ มีอะไรเหรอฮะ
อย่าไปหยิบมันมาสีเลย แล้วก็เอามาให้ลุงเก็บเอาไว้ฮะ
อ้าว
นะ ให้ลุงไปเอาเองก็ได้ เดี๋ยวลุงขับรถเข้ากรุงเทพเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นครับลุง
เปล่าไม่ได้เกิดอะไรหรอก
แล้วลุงนึกยังไงอ่ะที่อยากเก็บซอสามสายนั่นเอาไว้เองก็ตอนแรกลุงบอกว่าให้ผมกลับไป เพื่อปรับพัฒนาการเจ้าจันดาราไม่ใช่เหรอฮะ
ก็ใช่
แล้วไงฮะ
คือลุงมาคิดดูแล้วนะยุก
ว่า
เราไม่ควรไปยุ่งกับผีอ่ะ
ผีเหรอลุง ลุงคิดว่าเจ้าจันดารานั้นเป็นผีเหรอครับ
ก็ใช่นะสิเป็นผีแน่นอน เราเป็นคน ผีกับคนจะมายุ่งกันได้ยังไงล่ะ ผีก็อยู่ส่วนผีคนก็อยู่ส่วนคนจริงไหม
แต่ว่าลุงครับ
ลุงขอร้องนะยุก อย่าไปยุ่งกับผีเลย ตัดใจซะเถอะก่อนที่ทุกอย่างมันจะสายเกินแก้ไข เข้าใจที่ลุงพูดไหม
แต่ว่า
เชื่อลุงนะยุกเดี๋ยวลุงจะขับรถไปหาเลย
ไม่ลุงไม่ลุงอย่ามานะฮะ
ทำไมอ่ะ เราจะทำตามที่เจ้าจันดาราขอร้องหรือไง
คือว่าผม
หรือว่าเราถูกมนต์สะกดของจันดาราไปแล้วอย่างนั้นใช่ไหม
เปล่าครับเปล่า
แล้วทำไมถึงไม่ยอมเชื่อลุงอ่ะ
ผมแค่อยากจะช่วยนางนะครับลุง
แต่นางเป็นผีนะยุก นางไม่ได้เป็นคนเหมือนเราสักหน่อย
ก็นี่ไงลุง
อะไรล่ะเนี่ย
ก็จันดาราเป็นเจ้าหญิงนิทรานั่นไงอะฮะคนนั้นน่ะเป็นตัวตนของเจ้าจันดารานะลุง
เรากำลังโดนเจ้าจันดาราหลอกเอาแล้วรู้ไหม คนเรามีดวงจิตแค่ดวงเดียวเท่านั้น จะมาแยกออกเป็นสองดวงแล้วยังไงกัน
ก็ดวงหนึ่งไงลุงตอนนี้ จันดาราที่เป็นเจ้าหญิงนิทราเนี่ยไม่มีดวงจิตอยู่ และกำลังรอดวงจิตของตัวเองกลับเข้าร่าง แล้วดวงจิตที่ว่านั่นก็คือ เจ้าจันดาราดังนั้นลุง
ตายุก
แต่ยุคนี่จริงๆเลยนึกยังไงของแกทำไมถึงได้หาเรื่องตาย รู้ทั้งรู้ว่านั่นไม่ใช่คนแต่เป็นผี เล่นกับใครไม่เล่นดันไปเล่นกับผีก็ตายสถานเดียวนะสิพี่ว่าไหม
ฉันก็พยายามเตือนสติแกแล้วนะ แต่แกไม่ยอมฟังฉันเลยอะฮะ ยังนึกสนุกอยากจะลองเล่นกับผีสักตั้งอีกเนี่ย
พี่ยุกอ่ะคงนึกว่าตัวเองเป็นหลวงพ่อมั้งพ่อ ก็เลยไม่กลัวผีน่ะ
แล้วนี่จะทำยังไงดีล่ะพี่
ทำไงได้ล่ะ ก็ต้องปล่อยให้ตายุกเนี่ยทำตามใจของเขาสิ
แปลว่าผีเจ้าจันดาราเนี่ยเอายุกตายแน่ๆเลย คิดเหรอว่าผีจะไม่คิดร้ายกับยุกน่ะ มันอาจจะแค้นเจ้านายน้อยซะอยากจะฆ่าให้ตายซะทุกชาติก็ได้ใครจะไปรู้
ถ้าเป็นอย่างนั้นนะ ก็คิดซะว่ามันเป็นเวรเป็นกรรมของตายุกก็แล้วกัน
โอ้ยแล้วนี่จะต้องเป็นเวรเป็นกรรมกันอีกนานแค่ไหนล่ะ
อาจจะแค่ชาตินี้ชาติเดียวก็ได้มั้ง
หรือไม่ก็อาจจะ2 ชาติ5 ชาติ10 ชาติหรือไม่ก็100 ชาติก็ไม่รู้ก็ได้ค่ะแม่
โอ้ยนานขนาดนั้นเลยเหรอยายดา
อ้าวแม่ไม่เคยได้ยินเขาพูดกันหรือไง
ได้ยินอะไร
คนที่เป็นเวรเป็นกรรมกันอะไม่ว่ากี่ชาติกี่ชาติก็จะต้องมาเจอกันแล้วก็ผูกเวรผูกกรรมกันอย่างนั้นไปชั่วกับชั่วกรรมเนี่ยแม่
ไม่จริงหรอก
ไม่จริงยังไงคะ
นี่เราเห็นไหมล่ะเวลาที่คนเขาทำบุญน่ะเขาก็จะต้องกรวดน้ำใช่ไหมตอนกรวดน้ำก็จะต้องอธิษฐานว่าขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรจะได้ไม่ต้องจองเวรจองกรรมกันต่อไปไงล่ะ
แต่ว่าแม่คะถ้าคนหนึ่งอ่ะพยายามกรวดน้ำเพื่อไม่มีการจองเวรจองกรรมกันก็จริงแต่เจ้ากรรมนายเวรน่ะเขาจะยอมอโหสิกรรมให้หรือเปล่าถ้าไม่ว่าจะทำบุญไปให้เจ้ากรรมนายเวรแค่ไหนก็ต้องรับเวรรับกรรมกันต่อไปละค่ะ
แต่แม่ว่านะกรณีของตายุกน่ะอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นก็ได้เพราะมันไม่ได้เป็นความผิดของตายุกนี่นา
ไม่ใช่ตายุก แต่เป็นเจ้า นายน้อยต่างหากละแม่แป๋ว
ก็นั่นแหละ เจ้านายน้อยก็คือตายุกในชาตินี้ ทีนี้ก็คือว่า เจ้านายน้อยน่ะเข้าใจผิดคิดว่าเจ้าจันดารานอกใจ การที่เขาไม่ใยดีเจ้าจันดารา มันก็ไม่ได้เป็นความผิดของเจ้านายน้อยคนเดียวหรอก แล้วการที่เจ้าจันดาราฆ่าตัวตาย ก็เป็นวิบากกรรมของตัวเองคนเดียว ซึ่งอันที่จริงแล้ว เรื่องนี้มันก็มีทางออกอยู่นี่นา ในเมื่อคนรักของตัวเองไม่เข้าใจ ก็ทำให้เข้าใจกันเสียสิจะไปยากอะไรล่ะ ในเมื่อคนสองคนรักกันอยู่แล้วนี่นา นี่ไม่ยอมปรับความเข้าใจกันนี่นา
แหมแม่คะ ผู้หญิงอะเวลาที่เขาเสียใจน้อยใจ มีหรือจะยอมใจอ่อนไปง้อคนรักน่ะได้แต่โทษเวรโทษกรรมแหละ
ถ้างั้นก็ไม่ควรไปโทษผู้ชาย เราไม่พยายามทำให้ผู้ชายเข้าใจเองนี่นาต้องโทษตัวเองที่มีจิตใจอ่อนไหวเกินไป
แต่ว่า
ขาดสติ
เอาละเอาละเอาละไม่ต้องเถียงกันหรอกนะ เอาเป็นว่าเราก็รอดูกันต่อไปกันแล้วกัน ว่าจะเกิดอะไรกับตายุก ก็ได้แต่ภาวนาอย่าให้เกิดเหตุการณ์ร้ายแรงก็แล้วกันนะ ขอให้เข้าใจกันและเห็นใจซึ่งกันและกันก็พอ
พ่อคงจะไม่ภาวนาให้สองคนแต่งงานกันจริงๆนะ
ถ้าเป็นอย่างที่ว่าจริงมันก็น่าจะดีใจไม่ใช่เหรอ
<laughs> ดียังไงคะ
อ้าวดีสิ จันดาราน่ะ ที่เป็นเจ้าหญิงนิทรา เธอเป็นคนแท้ๆไม่ได้เป็นผีนะ ถ้าตายุกแต่งงานกับเธอ ก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงจริงไหม
แต่ดวงจิตน่ะเป็นของผีเจ้าจันดาราไม่ใช่จันดาราที่เป็นเจ้าหญิงนิทราสักหน่อย
เขาก็บอกแล้วไงว่าสองคนน่ะเป็นคนคนเดียวกัน
อุ้ยแล้วพี่เชื่อหรือไงคะ
ก็ควรเชื่อไว้ก่อน แต่ถ้าหากว่า ถึงจะไม่เชื่อ เราก็ไปขัดขวางอะไรไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
ก็คือ
คนแต่งงานกับผี
คืออะไร
<laughs> งานเนี้ยเรื่องจะต้องกระฉ่อนไปทั่วโลกแน่ๆเลยค่ะ
แม่ดา
พี่ป๊อกจะไปไหนคะ
ไปหาพี่ยุกฮะ
นัดเอาไว้แล้วหรือไง
เปล่า พ่อเธอโทรมาขอให้พี่ไปดูพี่ยุกหน่อย
พ่อเป็นห่วงเรื่องพี่ยุกกับเจ้าจันดาราใช่ไหม
ใช่แล้ว
ห่วงอะไรนักหนาแล้ว พี่ยุกเขาเองยังไม่ห่วงตัวเขาเองเลย
พี่ยุกก็คงนึกว่าตัวเองน่ะเป็นหลวงพ่อมั้ง
คิดได้ไงอ่ะพี่
พี่ไม่ได้พูดเองนะ
อ้าวแล้วไปฟังใครเขาพูดมาล่ะ
เยดา
ยายดาพูดอย่างนั้นจริงๆเหรอ อ้าวยายดานึกเป็นห่วงพี่ยุกขึ้นมาแล้วหรือไง
ดาเขาก็เป็นห่วงเรื่องนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้วนี่นา มีแต่เธอนั่นแหละ ที่ไม่เคยสนใจเรื่องนี้เลยจริงไหม
วิว่า ไม่เห็นมีอะไรน่าห่วงเลยนะ ถ้ามันเป็นเรื่องอันตรายจริงๆแล้วล่ะก็ พี่ยุกจะต้องรู้ตัวสิ แต่นี่พี่ยุกมาก็ไม่เห็นตื่นตระหนกอะไรเลยแสดงว่าพี่ยุกมั่นใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคตน่ะเขารับสถานการณ์ได้แน่นอนค่ะ
เฮ้ยขอให้มันจริงเหอะ
และเนี่ย พ่อของเวียให้พี่ป๊อกไปขอร้องพี่ยุกหรือไงคะ
เปล่าแค่ให้ไปดูพี่ยุกหน่อยดูซิว่าพี่ยุกเขามีอะไรน่าเป็นห่วงหรือเปล่า
เช่นอะไรคะ
ก็เช่นตัวผอมหน้าซีดเหมือนไข่ต้มหรือเปล่า
ถ้าเป็นอย่างนั้นล่ะ
ก็แสดงว่าพี่ยุกโดนผีเจ้าจันดารานะสูบเลือดนะส
โอ้ย
ิ
เลอะเทอะใหญ่แล้วพี่
พี่ไม่ได้พูดเอง แต่แม่เธอเป็นคนพูดต่างหากเล่า
แม่ของเวียชอบคิดมากทำตัวเป็นพวกกระต่ายตื่นตูมไปได้โถ่เอ้ย
พี่ว่าแม่เธอ คิดก็ยังดีแล้วนะฮะ
มันดียังไงคะ
ก็จะได้ระมัดระวังมากขึ้นไง
เออ เชื่อแม่ของเวีย ก็ต้องเหนื่อยหน่อยแล้วนะ เพราะแม่เป็นคนช่างคิดคิดโน่นคิดนี่ใครอยู่ใกล้แม่จะต้องปวดหัวไปตามๆกันแน่นอนเลย
เอาเถอะนะ เอาละพี่ไปดีกว่า
เดี๋ยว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 ค่ะ
มีอะไร
ก็ไปด้วยสิ
เอ้าอยากไปเหรอ
ใช่ไปด้วยนะ
ก็เอาสิอยากไปก็ไปไม่ได้ห้ามอยู่แล้ว
งั้นเราไปกันเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
อันนี้เดี๋ยวพี่
อุ้ยอะไรคะ
จะไปชุดเนี้ยเหรอ
เอ้าทำไมไปไม่ได้หรือไง
สวมกางเกงขาสั้นขนาดนี้จะออกไปนอกบ้านเหรอ
โอ้ไปบ้านพี่ยุกจะต้องไปอายอะไรแล้ว
แต่บ้านพี่ยุกฮะมีแม่บ้านมีคนใช้อยู่ด้วยนะ
โอ้ยไม่เห็นจะต้องแคร์ใครเลยนี่พี่โอ้ยไปเถอะไปเถอะ
อ๋อไปก็ไปไปไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณอีท
มาดูพี่หนิงเหรอคะ
ค่ะ
เมื่อวานเนี้ยข่าวว่ามีญาติมาเยี่ยมด้วยเหรอคะ
ญาติ ญาติไหนคะ
อ้าวไม่มีเหรอคะ ก็พี่อ๋อยบอกว่า คุณน้าพาญาติมาด้วยคนหนึ่งเป็นผู้ชายนะคะ ไม่มีเหรอคะ แสดงว่าพี่อ๋อยอำอีทเล่นแล้วล่ะ
อ๋อใช่ค่ะแต่ไม่ใช่ญาติหรอกนะคะเป็นเพื่อนของหนิงนะคะ
เพื่อนเหรอคะ
ค่ะ
<laughs> แหม น่าดีใจแทนพี่หนิงนะคะตั้งแต่พี่หนิงเข้ามาอยู่โรงพยาบาลเนี่ยก็ไม่เคยเห็นมีเพื่อนคนไหนมาหาเลยนะคะ อี หรือว่าอีทเข้าใจผิดไม่เห็นเองแต่มีเพื่อนๆมาหานะคะ
ไม่มีหรอกค่ะ ตั้งแต่หนิงเป็นเจ้าหญิงนิทรา เพื่อนๆก็พากันหายหน้าหายตาไปกันหมดเลย ไม่มีแม้แต่เงาด้วยซ้ำไป
แล้วเพื่อนที่ว่านี่มาจากไหนอะคะ เขาไม่รู้ว่าพี่หนิงเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ
ก็ไม่รู้มาก่อนนะคะ
เขาไม่ได้อยู่เมืองไทยเหรอคะ
อยู่ค่ะ เผอิญเขารู้จักอีกคนหนึ่งว่าหนิงไม่สบาย เป็นเจ้าหญิงนิทรานะคะ
เหรอคะ
เราแค่พยักหน้าเฉยๆ ไม่อยากพูดมากไปกว่านี้ เราไม่ได้พูดปด แต่ถ้าพยาบาลซักเรามากกว่านี้ เราอาจมีความจำเป็นต้องพูดปดก็ได้ แต่เราจะไม่ยอมปล่อยให้เหตุการณ์นั้น เกิดขึ้นแน่นอน เพราะตอนนี้ เราถือศีลแปดอยู่ เราเป็นแม่ชี ยังไงก็มุสาไม่ได้อยู่แล้วเรื่องจริงที่ว่าคุณยุคคนรู้มาจากคนอื่น จริงๆนี่นาเขาเล่าให้เราฟังเอง จะว่าเป็นเพื่อนกับหนิงลูกเราก็ยังพอจะได้อยู่ และในอนาคตอาจจะได้มากกว่าเพื่อนด้วยซ้ำไป ก็เขาเป็นคนบอกเราเองนี่นาว่า เขามาเพื่อช่วยหนิง และถ้าหนิงตื่นขึ้นมาได้จริงๆตามที่เจ้าจันดาราพูดแล้วล่ะก็ เขาจะแต่งงานกับหนิง แต่ตอนนี้ก็ถือว่าได้เป็นเพื่อนกันละกันนะ
คุณน้าคะ
คะ
คุณน้า
เขาว่ายังไงนะคะ
มีอะไรหรือเปล่าคะเห็นคุณน้ายืนเหม่อเหมือนกำลังคิดอะไรอยู่อย่างนั้นล่ะค่ะ
อ๋อไม่มีอะไรค่ะ
ไม่มีแน่นะคะ
ถ้ามีก็นิดหน่อยนะคะ
บอกได้ไหมคะ
คือว่าฉันรู้สึกว่า หนิงลูกของฉัน น่าจะได้ออกจากโรงพยาบาลในเร็วๆนี้นะคะ
คุณน้าคิดอย่างนั้นเหรอคะ
ค่ะ
แต่พี่หนิงเขาเป็นเจ้าหญิงนิทราอยู่นะคะ แล้วก็ยังไม่รู้เลยว่าเขาจะตื่นขึ้นมาเมื่อไหร่ เท่าที่เจอมานะคะก็ยังไม่เคยเห็นใครตื่นขึ้นมาได้เลยนะคะ
ไม่เคยเลยจริงๆเหรอคะคุณอีท
ค่ะ อีทเนี่ยไม่เคยเจอมาก่อนนะคะแต่เพื่อนรุ่นพี่เนี่ยเขาเคยเจอค่ะก่อนที่อีทจะมาทำงานที่นี่สัก 5-6 ปีเห็นจะได้อะค่ะ แต่ก็เจอแค่รายเดียวเท่านั้นเองนะคะ <laughs> น้อยมากอะค่ะ
ถ้าอย่างนั้น หนิงลูกสาวของฉัน อาจจะเป็นรายที่สองของที่นี่ก็ได้นะคะ
คุณน้ามีความมั่นใจเหรอคะ
ค่ะฉันมั่นใจเหลือเกินค่ะว่าหนิงจะต้องตื่นมาในไม่ช้านี้แล้วล่ะค่ะ
อะไรทำให้คุณน้ามั่นใจขนาดนั้นล่ะคะ <laughs> เมื่อก่อนไม่เห็นคุณน้าพูดอย่างนี้เลยอะ
เพราะใครบางคนทำให้ฉันรู้สึกมั่นใจขึ้นมากเลยนะคะ
ใครบางคนเหรอคะ
ค่ะ
บอกอีทได้ไหมคะ
ก็ คือ
ว่าเขาคือใครอะคะ
คุณ
อ้าว ใครมาเคาะประตูเรียกอะคะ
เดี๋ยวฉันเดินไปดูเองค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
อ้อคุณยุคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมไม่รู้ว่าน้ามาเยี่ยมลูกสาว ถ้ารู้จะไปรับที่วัดไปด้วยกันนะฮะ
อ๋อฉันนึกอยากมาหาหนิงนะคะ
ทำไมไม่โทรมาบอกผมล่ะครับ ผมจะได้ขับรถไปรับที่วัดอะ
รบกวนคุณเปล่าๆนะคะ ฉันมาหาลูกเป็นประจำอยู่แล้ว
ไม่รบกวนอะไรเลยผมยินดีนะครับ
แหมแค่นี้ก็เกรงใจคุณแย่อยู่แล้วนะคะ
ไม่ต้องเกรงใจผมหรอกครับเพราะอีกหน่อยแล้วก็ดองกันแล้วจริงไหมล่ะฮะ
ขอบคุณมากนะคะที่เอ็นดูหนิงลูกสาวฉัน
ไม่เป็นไรครับ เราคงจะเกิดมาเป็นคู่กันละมั้งฮะ
เราได้ยินเสียงผู้ชายที่เข้ามาทีหลังพูด หรือจะเป็นเพราะว่าผู้ชายคนนี้ ที่ให้ความหวังคุณน้าเอาไว้ ถึงแม้ว่าการตื่นขึ้นมาของคนไข้จะมีโอกาสค่อนข้างน้อยก็ตาม แต่ก็เป็นความหวังที่ทำให้คนที่กำลังรอความหวังอยู่นั้นเกิดกำลังใจ และรู้สึกมีใจฮึดสู้ขึ้นมาอีกครั้ง แม่ชีที่เราเรียกคุณน้าคนนี้ก็คงจะรู้สึกอย่างนั้นเหมือนกัน เราก็ได้แต่หวังว่า กำลังใจในครั้งเนี้ยจะเกิดปาฏิหาริย์ขึ้นมาจริงๆเถอะนะ ผู้หญิงสวยอย่างพี่หนิงคนนี้ ไม่ควรจะกลายเป็นเจ้าหญิงนิทราไปตลอดชีวิตเลย เธอควรจะมีโอกาสได้ตื่นขึ้นมาเพื่อพบกับสิ่งดีๆในชีวิต มีเวรมีกรรมมาหลายปี ควรจะหมดเวรหมดกรรมได้ละ
อ๋อคุณพยาบาล ก็อยู่ในห้องนี้ด้วยเหรอครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอโทษ ที่เข้ามารบกวนเวลาทำงานของคุณ
ไม่รบกวนอะไรหรอกค่ะฉันเข้ามาดูแลคนไข้ตามปกตินะคะ ขอตัวนะคะคุณน้า
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะคุณอีท
ค่ะ
คุณยุกไม่อยู่บ้านค่ะ
อ้าว วันนี้พี่ยุกต้องไปทำงานด้วยเหรอเนี่ย
เปล่าค่ะ
งั้นเขาไปไหนอะบอกไว้หรือเปล่า
บอกว่าจะออกไปทำธุระอะค่ะ
ไม่ได้บอกเหรอว่าจะกลับตอนไหน
ไม่ได้บอกค่ะ
พี่ป๊อกอะทำไมไม่โทรมาก่อนล่ะคะ
เอานะไม่อยู่ก็ไม่อยู่ไม่เห็นเป็นไรนี่นา
มาเสียเวลาเปล่าๆแบบเนี้ย
ก็เธออยากตามมาเองทำไมอะ
ก็วิ
เธอเองอะอยากจะรู้เหมือนกันใช่ไหมล่ะว่าตกลงแล้วพี่ยุกจะตัดสินใจเรื่องเจ้าจันดารายังไงกันแน่
ว้าย อย่าพูดอย่าพูดห้ามพูดค่ะ
อ้าวทำไมละหน่อย
นั่นน่ะสิ ทำไมหรือหน่อย
หน่อยอ่ะไม่อยากได้ยินชื่อผู้หญิงคนนี้อะค่ะ
ก็ทำไมล่ะ
ก็มันเกิด
เกิดอะไรขึ้นที่นี่หรือหน่อย
ก็คือว่า
ก็พูดมาเถอะนะอยากรู้เร็วสิพูดเร็วๆเข้า
หน่อยไม่กล้าพูดนะคะหน่อยกลัว
กลัวอะไรอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นกับเธอหรือหน่อย
ก็คือว่า หน่อย
ว่ามาสิว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นที่นี่กันแน่ฮะ
หน่อย
เล่ามาเถอะไม่มีอะไรหรอก
ใช่ไม่มีอะไรหรอกนะเล่าให้ฟังหน่อยนะนะเราอยากรู้นะนะ
ก็ได้หน่อยจะเล่าเบาๆพี่ป๊อกกับพี่วิอ่ะเงี่ยหูมาใกล้ๆนะคะ
จ้าจ้า
มากระซิบมาได้เลย
ค่ะหน่อยจะกระซิบให้พี่ฟังเดี๋ยวนี้แหละค่ะ เรื่องมันก็มีอยู่เท่านี้แหละค่ะ
โอ้ ฟังดูน่ากลัวเหมือนกันนะพี่ป๊อกนะ
ไม่อยากเชื่อเลย ว่าเรื่องทั้งหมดที่ได้ยินคนเขาเล่าอ่ะ มันกำลังจะกลายเป็นเรื่องจริงแล้วก็รุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ
ท่านผู้ฟังที่รักมรดกภูตจะเป็นประพันธ์ของวรางค์มาริสาวาดวงกตจัดทำเป็นละครวิทยุจากการแสดงของคณะเกศทิพย์รัฐยาให้เพลงและเสียงประกอบผิวเผือกแห่งรุ่งสยามบันทึกเสียงกัลยาธนพงศ์ควบคุมการแสดงรุ่งสยามดำเนินงานได้ผ่านท่านผู้ฟังไปแล้วสำหรับวันนี้ขอเชิญท่านติดตามมรดกภูตในตอนต่อไปซึ่งคณะเกศทิพย์ จะได้เสนอเพื่อความบันเทิงแก่ท่านเป็นประจำในเวลาและทางสถานีเดียวกันนี้ก่อนจากกันขอให้ผู้ฟังทุกท่านจงโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ